ค่ะต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot ค่ะ วันนี้ทำ Pick a card ในหัวข้อจักรวาลนำทาง Soulmate Twinflame สำหรับสิ่งที่จักรวาลอยากจะสื่อสารบอกเล่าเพื่อนำทางเส้นทางความรักของ Soulmate เนื้อคู่และ Twin Flame เปลวไฟคู่นะคะ สิ่งที่จักรวาลอยากจะบอกอยากจะนำทางนั้นมีอะไรกันบ้าง สามารถค้นหาคำตอบได้จากการเลือกกองไพ่ทั้งหมด 3 กองตุ๊กตา 3 ตัว รู้สึกชอบกองไหน กองไหนใช่ กองไหนโดน ให้คลิกไปดู Time Stamp ด้านล่าง เพื่อเลือกกองนั้นนะคะ การดูดวงเป็นแบบ General Reading อาจจะมีบาง keyword ที่ใช่สำหรับคุณจริงๆ และถ้าหากต้องการดูดวงส่วนตัวทักทายกันมาได้นะคะ ไปดูคำตอบกันเลยดีกว่าว่าจักรวาลเขาจะนำทาง Soulmate และ Twin Flame ไปในเส้นทางแบบไหนกันบ้าง สวัสดีคนที่เลือก Pick a card กองที่ 1 ในหัวข้อจักรวาลนำทาง Soulmate Twinflame สำหรับเรื่องราวของคนที่เลือกกองนี้ในตอนนี้ มันมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามานะคะ เป็นเรื่องราวของโชคชะตา การปรับตัวเปลี่ยนในเรื่องราวของชีวิต อาจจะมีความเศร้า ความเจ็บปวด ความเสียดาย ความเสียใจ ในเรื่องราวเก่าๆ ความหลังครั้งเก่า ความรักเก่าที่ห่างหายกันไป และยังคงเฝ้ารอการกลับมาของกันและกันอยู่ช่วงเวลานี้อาจจะเป็น ชะตาลิขิตให้คุณจะต้องกลับมารู้จักตัวเองมากขึ้น ฟังเสียงหัวใจตัวเองให้มากขึ้น และยังคงต้องรอคอยกันและกันอยู่ ซึ่งมันยังไม่ถึงเวลาในการได้กลับมาพบเจอ หรือได้กลับมาคอมมิตเมนต์ จุดนี้เหมือนต่างคนต่างห่างหายกันไปด้วยความเข้าใจผิด ความรู้สึกผิดต่อกัน ความเสียอกเสียใจ เสียดายในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ รู้สึกถึงการเป็นพรหมลิขิตและโชคชะตาต่อกัน แต่ในช่วงเวลาที่มันยังไม่ใช่ ยังไงก็ยังไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้นะคะ ตอนนี้เวลาของคุณจึงเป็นเหมือนการรอคอยคนรัก ความรักความสัมพันธ์ ที่จะกลับมาเพื่อสานสัมพันธ์กันอย่างจริงจังอีกครั้ง สิ่งที่จักรวาลอยากจะบอกกับคุณในเรื่องราวของ ไทม์ไลน์ความรักความสัมพันธ์ในตอนนี้ เหมือนเขาอยากจะให้คุณกลับมาโฟกัสที่ตัวเองนะคะ ช่วงเวลาที่คุณจะต้องผลักดันชีวิตให้มุ่งมั่นตั้งใจในเส้นทางของตัวเอง การกลับมาดูแลสุขภาพร่างกาย ชีวิต และก็เรื่องราวต่างๆในความสัมพันธ์ด้วย ขอบคุณความสุขในชีวิต ขอบคุณโชคชะตา แล้วก็คนทั้งหลายที่เข้ามาเพื่อช่วยเหลือเกื้อหนุนกันและกันในเวลานี้ มันเป็นจุดที่คุณกำลังเข้าสู่การดูแลรักษา โอบกอดปัจจุบันอย่างมีความสุข มุ่งมั่นตั้งใจกับสิ่งที่คุณปรารถนาอย่างแท้จริง ใช้เวลาในชีวิตของคุณให้คุ้มค่ากับทุกนาที ที่คุณได้รับไม่ว่าจะเป็นความช่วยเหลือกัลยาณมิตร เพื่อนพ้อง เพื่อนร่วมทาง โชคชะตาผลักดันคุณไปทำสิ่งไหน ขอให้คุณรู้ถึงสิ่งที่คุณปรารถนาจากข้างใน ถ้าหากคุณมั่นใจและคุณต้องการสิ่งนั้นจริงๆ ขอให้คุณให้เวลาและกำลังทั้งหมดในการทำสิ่งนั้น กล้าที่จะทำตามความฝัน กล้าที่จะไปให้ถึงจุดที่เรียกว่าความสุขในชีวิต ค้นพบตัวเอง ค้นพบความสุขความพอใจในสิ่งที่มี เยียวยารักษาสุขภาพ ของคุณให้ดีมากขึ้นเรื่อยๆ สิ่งเหล่านี้มันเหมือนการเยียวยาจิตใจด้วยนะคะ เมื่อสุขภาพดีใจก็ดี เมื่อใจคุณดีสุขภาพคุณก็ดีเช่นเดียวกัน เมื่อคุณมีความสุข สิ่งรอบตัวของคุณจะดูเป็นสุขไปหมดทุกสิ่ง เพราะงั้นปรับสมดุลตัวเองกลับเข้าหาภายใน ค้นหาเพื่อนแท้ที่เป็นกัลยาณมิตรคอยช่วยเหลือเกื้อกูลกันและกัน เข้มแข็งจากข้างในสู่ข้างนอกค่ะ สิ่งที่จักรวาลเขาอยากจะบอกคือการที่คุณกลับมาปรับใจตัวเองให้เข้มแข็ง ในวันที่มันไม่มีสิ่งเก่าๆอีกแล้ว มันไม่มีอดีตอีกแล้ว คุณได้ไพ่5ถ้วย2ใบเลยนะ มันคือการที่คุณจะต้องไม่เสียดายกับอดีต คุณจึงจะได้รับโอกาส ในการสร้างสรรค์ปัจจุบันให้มันดีมากขึ้นที่สุด ให้คุณมีความสุขกับชีวิตปัจจุบัน แล้วความสุขนั้นมันจะเป็นอนาคตของคุณ และควรจะทำยังไงต่อหลังจากนี้นะคะ สิ่งที่สำคัญเลยคือการค้นหาสวรรค์บนดิน สวรรค์ในใจ ความสุขในชีวิต การเติมเต็มตัวเองให้รู้สึกว่าโชคชะตาทั้งหมดนั้นมันนำพาความอุดมสมบูรณ์เข้ามา ในแก่นแท้ภายในของคุณ เดินตามความฝันในชีวิต คุณปรารถนาจะทำสิ่งไหนต้องการอะไร ให้ลงดีเทล รายละเอียด และมุ่งมั่นกับสิ่งเหล่านั้นอย่างแท้จริง สิ่งนั้นจะนำมาซึ่งความสุข ความสำเร็จ และการเข้าสู่เส้นทางของความรัก ทั้ง soulmate และ twin flame มันเปรียบเสมือนช่วงเวลานี้คุณต้องเยียวยาความเสียใจของคุณก่อน การรอคอยมันจะสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อคุณพัฒนาจิตวิญญาณของคุณไปในระหว่างการรอคอย ถ้าหากคุณอยู่เฉยๆ มันก็จะสูญเสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์ แต่ถ้าหากคุณมุ่งมั่น จิตวิญญาณคุณจะได้รับการรักษา ร่างกายของคุณจะแข็งแรงมากขึ้น เส้นทางในอนาคตของคุณจะเป็นรูปธรรมมากขึ้น และสิ่งนี้มันจะนำพา โซเมท เนื้อคู่ คนที่ใช่คนนั้น กลับเข้ามา หรืออาจจะเป็นการไปเจอคนที่ใช่กว่าในอนาคต ซึ่งสิ่งนี้แล้วแต่บุคคลนะคะ เพียงแค่ไพ่เขาบอกว่าให้คุณเลิกเสียใจ เลิกเสียดาย แล้วหันมาเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างจริงจังในระหว่างที่คุณรอคอย ความรักและความสุขในชีวิต ไม่ว่าคู่ของคุณจะเป็น soulmate หรือ twin flame ก็ตาม เขาจะกลับมาได้ก็ต่อเมื่อคุณผ่าน ช่วงเวลาที่เสียใจเหล่านี้ออกไป แล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ได้อย่าง สมบูรณ์ มีความเปลี่ยนแปลงในชีวิตให้เขาเห็นน่ะ มันถึงจะ success นะคะ เพราะงั้นวางความเสียใจแล้วกลับมาใช้ชีวิตให้คุ้มค่า อย่าให้คุณต้องมานั่งเสียดายเวลาที่สูญเสียไปเปล่าๆ ครั้งแล้วครั้งเล่านะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ จักรวาลคอยนำทางคุณอยู่และคอยดูแล ปลอบโยนในวันที่คุณเสียน้ำตา ให้คุณกลับมารักและเห็นคุณค่าในตัวเองอีกครั้ง ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวทักทายกันมาได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการ Subscribe Like Share ทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจและทุกการสมัครแฟนคลับ FC นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก Pick a card กองที่ 2 ในหัวข้อ จักรวาลนำทาง Soulmate Twinflame สำหรับเรื่องราวของคุณในตอนนี้ มันมี การจบเรื่องราวเก่าๆนะคะ เพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่ บางทีมันเหมือนคุณกับคู่ของคุณนั้นได้เจอกันแล้ว และมีความรักที่มันแน่นแฟ้น มันเชื่อมโยงไปในเส้นทางของจิตวิญญาณ การตื่นรู้และดีวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่เพียงแค่มันไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ราบรื่น คุณอาจจะมีคนของคุณ เขาอาจจะมีคนของเขา ความรักมันจึงเป็นรักสามเศร้าเราสามคน แต่มันก็นำพาไปซึ่งการตื่นรู้และการเข้าใจหัวใจตัวเองอย่างแท้จริงมากขึ้น ถึงแม้ความสัมพันธ์มันดู มีความเงียบ ความนิ่ง ความห่างหาย ความเจ็บปวด นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิต แต่ในความเจ็บปวดและการ รอคอยการสื่อสารระหว่างกันและกันนั้น มันก็มีความรู้สึกถึงกันอยู่ข้างในนะ มันมีความเชื่อมต่อที่ลึกซึ้งในเส้นทางของการตื่นรู้และการเข้าใจตัวตนภายใน ความรักของคุณกับเขานั้นมันเปลี่ยนชีวิตของกันและกัน มันเปลี่ยนให้คุณเข้าสู่ตัวตนใหม่ เข้าใจในเรื่องของความรักได้ลึกซึ้งมากขึ้น และเรียนรู้เส้นทางของชีวิตได้ถึงแก่นแท้มากขึ้น สิ่งเหล่านี้บางครั้งมันต้องผ่านความเจ็บปวด ความสูญเสีย การเปลี่ยนแปลงมากมายแบบไพ่เดทนะคะ คือเหมือนตายจากคนเก่าเพื่อเป็นคนใหม่เลยทีเดียวเชียว และการตายจากคนเก่าของคุณทั้งสองคนเนี่ย มันต้องผ่านความเจ็บปวด ผ่านการศึกษาชีวิต การเยียวยา จนกว่าจะรู้และเข้าใจแก่นแท้ข้างในของตัวเอง จึงจะได้กลับมาในเส้นทางของความรัก และการสื่อสารกันอย่างตรงไปตรงมาในที่สุด แต่จุดนี้เหมือนช่วงเวลานี้ยังเงียบหาย ห่างหาย เป็นห่วง แต่อยู่ห่างห่าง ไม่ได้ห่วงไกลๆนะคะ ห่วงไกลๆ แล้วก็ทำตัวเหมือนไม่ได้สนใจ แต่จริงๆก็มีความแคร์อยู่ข้างในนั่นแหละนะ และสำหรับสิ่งที่จักรวาลอยากจะบอกกับคุณ คุณจะพบสีสันในการใช้ชีวิตและการ ไหลไปกับกระแสของโชคชะตาในชีวิต เมื่อคุณเต้นรำไปตามจังหวะของเสียงเพลง คุณจะค้นพบจังหวะที่ใช่ในตัวคุณ คุณจะค้นพบมิตรภาพและเพื่อนฝูงที่ปรารถนาจะเต้นในเพลงเดียวกันกับคุณ เพราะงั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามค่ะ แค่สนุกไปกับมัน ใช้ชีวิตให้เต็มที่กับมัน ระวังในเรื่องของความคิด เพราะความคิดจะเป็นการกระทำและเป็นชีวิตของคุณ เมื่อคุณคิดในแง่บวก คุณเชื่อในสิ่งที่คุณต้องการและปรารถนา คุณทำในสิ่งที่คุณทำได้ให้เต็มที่ มันไม่ได้สำคัญว่า โชคชะตาจะนำพาคุณไปทางไหน มันสำคัญว่าคุณคิดอะไรกับโชคชะตาเหล่านั้น และคุณทำอะไรเพื่อให้เกิดขึ้นในชีวิตจริงของคุณ ถ้าหากคุณเชื่อมั่นศรัทธาในตนเอง ขอให้คุณเต็มที่กับ การสนุกไปกับชีวิตและจังหวะของเสียงเพลงในชีวิตค่ะ มันจะไม่ได้แย่เสมอไปหรอกนะคะ ตราบใดที่คุณรู้ว่าคุณทำอะไรได้ แล้วคุณทำมันอย่างตั้งใจ แม้มันยังไม่ใช่จังหวะที่เหมาะ แต่คุณจะค้นพบ ทางออกเส้นทาง และก็การนำพาคุณไปสู่สิ่งที่ใช่ใน กระแสของโชคชะตา บางครั้งอาจจะมีเดวิลเข้ามาปนๆกับนางฟ้าบ้าง แต่ขอให้คุณเชื่อใจตัวเองค่ะ ไม่ว่าจะเจอปัญหาอุปสรรคแค่ไหน Divine Higher Self สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุรุทั้งหลาย ยังคอยช่วยเหลือคุณอยู่ ยังคอยเป็นกัลยาณมิตรที่อยู่เคียงข้างในทุกๆการปรับตัวการก้าวเดินในเส้นทางของคุณ ขอแค่คุณให้โอกาสตัวเองในการมีความสุข อยู่กับปัจจุบันและคิดบวกกับชีวิต ทุกสิ่งมันจะไหลไปจนถึงปลายทางในที่สุดค่ะ ไม่สำคัญว่าเรายืนอยู่จุดไหน สำคัญว่าเราคิดยังไงกับ เส้นทางที่เราเลือกเดิน เส้นทางที่เราต้องเผชิญ แล้วความคิดนั้นจะเป็นโชคชะตาของคุณในอนาคต และสำหรับตอนนี้ควรจะทำยังไงต่อดี เรื่องราวนี้มันจำเป็นจะต้องฟังให้ลึกถึงเสียงข้างในนะคะ คุณต้องฟังเสียงหัวใจของตัวเองให้ลึกซึ้ง อยู่กับความเงียบและความเข้าใจตัวเองให้มากขึ้น คุณจะรู้ว่าจิตวิญญาณของคุณกำลังนำทางคุณไปที่ไหน จิตวิญญาณของคุณรู้คำตอบในทุกสิ่งค่ะ เพียงแค่การที่คุณจะได้ยินเสียงของเขา คุณต้องฟัง ในวันที่เงียบสงบ คุณต้องฟังในวันที่อัตตาของคุณไม่กู่ร้อง แล้วคุณต้องใช้หัวใจของคุณในความรัก เพื่อที่จะนำทางชีวิตของคุณไปสู่จุดที่ใช่ การเยียวยาตัวเองในเรื่องของความเจ็บปวดความหลังครั้งเก่าอย่างลึกซึ้ง และสัมผัสถึงธรรมชาติแท้จริงภายในตัวคุณ ในช่วงเวลาที่เงียบที่สุด เสียงข้างในมักจะดังเสมอ เพราะงั้นอาจจะต้องทำสมาธิหรือว่าให้เวลาในการคุยกับตัวเองแบบเงียบๆ มันจะทำให้เราได้ยินเสียงบางอย่างที่อยู่ข้างในนั้น ที่เขากำลังบอกว่าความรักของคุณมันยังมีอยู่เสมอ และ Divine Higher Self ยังคงคอยช่วยเหลือคุณอยู่เสมอ ขอแค่คุณก้าวเดินตามเสียงหัวใจ และปลดบ่วงพันธนาการทุกสิ่งที่จะทำให้คุณไม่สามารถเข้าถึง ความรักที่แท้จริงจากภายในได้ คล้ายว่าจักรวาลเขาอยากจะให้คุณกลับมาโฟกัสตัวเองในช่วงเวลานี้นะคะ เพื่อพัฒนาตัวเองต่อยอดไปสู่การเข้าถึงจิตวิญญาณภายใน ให้มองสิ่งที่อยู่ภายนอกด้วยใจที่สงบและเลือกมุมมองในแง่ดีและความรักในการมองทุกสรรพสิ่ง เราจะค้นพบความสุขและความจริงในหัวใจ และมันจะนำทางไปสู่การ commitment และการก้าวเดินในเส้นทางของความรัก soulmate และ twin flame เพื่อปลดล็อกปัญหาที่จะทำให้คุณนั้นต้องแยกจากกันในช่วงเวลาที่ผ่านมา รวมทั้งการพัฒนาตรงนี้มันยังนำพาไปสู่การเป็นตัวจริงของคุณ ที่จะมีความสวยงาม ความมุ่งมั่น และมีประสบการณ์ที่เข้าถึงแก่นแท้ภายในมากขึ้นกว่าเดิมด้วย เพราะงั้นเป็นการจดจ่อกับปัจจุบันและใช้ชีวิตให้มีความสุขสงบ ฟังเสียงหัวใจและก้าวเดินไปตามหัวใจของคุณนะคะ เป็นกำลังใจให้สำหรับทุกคนนะ หากต้องการดูดวงส่วนตัวทักทายกันมาได้ ขอบคุณสำหรับการ Subscribe ไลค์ แชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจ และทุกคนที่สมัคร FC ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก Pick a card กองที่ 3 ในหัวข้อจักรวาลนำทาง Soulmate Twin Flame สำหรับเรื่องราวของคุณในตอนนี้นะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกอึดอัดใจ มันอาจจะมีความต้องการที่จะเดินทางไปเจอกัน อยากจะไปเริ่มต้นด้วยความหวังในเรื่องของความรักที่มั่นคง บางคนอาจจะต้องการ commitment การแต่งงาน ความสัมพันธ์ที่มันพัฒนาต่อยอดไปในระยะยาว และก็อาจจะวางแผนที่จะกลับไปหาคนที่คุณรัก ไปอยู่กับเขาไปเริ่มต้นด้วยความหวังในใจลึกๆ ว่ามันจะเป็นจริง มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงได้ แต่ตอนนี้คุณยังอยู่ในสภาวะของ8ดาบ คือได้แต่ฝันนะคะ คือเหมือนยังคิดยังนั่งฝันอยู่ในใจว่าอยากทำอยากไปอยากเริ่ม แต่ยังไม่ทำอะไรเลยในความจริง เพราะงั้นตอนนี้มันเหมือนคุณมีความหวังลึกๆ ที่อยากจะ commitment กับใครสักคนหนึ่ง ที่อยากจะได้ความมั่นคงในความรัก ความสัมพันธ์ อยากจะให้เขาเป็นพ่อของลูกแม่ของลูก ได้อยู่คู่กันในวันที่คุณประสบความสำเร็จและมั่นคงในชีวิต บางคนอาจจะรอบางสิ่งบางอย่างในการออกจาก comfort zone ไม่ว่าจะเป็นการปลดล็อกความคิดของคุณเอง หรืออาจจะเป็นการปลดล็อกฐานะ และการงานของคุณเอง มันเหมือนมีความหวังที่รอคอยอย่างใจจดใจจ่อ แต่มันยังมาไม่ถึง จุดนี้ก็เลยเหมือนได้รอไปเรื่อยๆก่อนนะคะ แต่คิดว่าน่าจะไม่รอเก้อนะ เพราะสภาวะของคุณข้างในมันมีความพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างเลย แล้วก็รู้ด้วยว่าใครเป็นคนที่ใช่ เพียงแค่มันยังขาดอาจจะเป็นปัจจัยทางการเงินหรือว่าการงาน หรืออาจจะเป็นสถานการณ์โควิดที่มันยังไม่เอื้ออำนวยในการเดินทางนะคะ แต่ว่าคุณพร้อมแล้วล่ะ และคุณรู้แล้วว่าใครคือคนของใจ และคุณรู้แล้วว่าคุณจะทำยังไงกับวิธีการเข้าหาในเส้นทางความสัมพันธ์นี้ และสิ่งที่จักรวาลอยากจะบอกและสื่อสารกับคุณ ตอนนี้เหมือนได้เวลาเลือกและตัดสินใจให้แน่วแน่แล้วนะคะ มันถึงเวลาที่คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงอย่างจริงจัง ไม่ว่ายังไงก็ตามขอให้คุณเลือกความรัก เลือกสิ่งที่คุณปรารถนา และตัดสินใจให้มันเด็ดขาด ถึงเวลาที่คุณจะตื่นจากช่วงเวลาของการรอคอย และค้นพบยักษ์ในใจของคุณเอง ค้นพบสิ่งที่คุณปรารถนาและอยู่เหมือนกับหงส์ที่แม้ว่าทุกสิ่งมันจะไม่ได้สวยงามจากภายนอก แต่ภายในจิตใจของคุณนั้นมีความมั่นคงและสง่างาม คุณค้นพบเส้นทางที่ใช่ คุณขอบคุณกับโชคชะตาและทุกสิ่งที่คุณได้เลือกแล้ว ขอให้เชื่อมั่นและอยู่กับความคิดในเชิงบวก ความสำเร็จจะปรากฏขึ้นก็ต่อเมื่อคุณมั่นใจและมั่นคงในสิ่งที่คุณปรารถนา มันจะมาแน่ๆค่ะ ขอแค่คุณตัดสินใจและพร้อมจะเจอกับการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิต ความรักนี้จะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล เมื่อคุณตัดสินใจและศรัทธาในเส้นทางของความรู้สึกภายใน มันจะนำพาคุณไปสู่ศักยภาพความสำเร็จ และชีวิตที่คุณปรารถนาอย่างแน่นอน และสำหรับหลังจากนี้ควรจะทำยังไงต่อไปดี ก็เขาบอกว่าให้มองเห็นความสวยงามนะคะ ความสวยงามของทุกสิ่ง พร้อมที่จะก้าวไปสู่ดินแดนใหม่ แม้มันจะไม่รู้เลยว่า ชีวิตในอนาคตจะเป็นยังไง ขอเพียงคุณฟังเสียงหัวใจและเชื่อสิ่งเหล่านั้น คุณรู้ว่าคุณต้องการอะไรก็พอค่ะ และคุณตั้งใจทำในสิ่งเหล่านั้นไม่ว่าคนรักของคุณเขาอาจจะเงียบหรือว่าอาจจะไม่ได้เป็นฝ่ายเข้าหา แต่การที่คุณเป็นฝ่ายเชื่อในเสียงหัวใจตัวเองก่อน มันสามารถที่จะสร้างสรรค์ในแบบของคุณได้นะ คุณรู้ว่าคุณทำอะไรได้ คุณก็ทำสิ่งนั้นค่ะ คุณรู้ว่าคุณต้องการสิ่งไหน ก็ขอให้คุณค้นหาวิธีการในการสร้างสรรค์สิ่งนั้น มันอาจจะไม่ได้เหมือนกับวิธีของคนอื่นหรอกนะ แต่มันอาจจะเป็นวิธีของคุณที่มันเหมาะกับตัวตนของคุณ และนำพาไปสู่เส้นทางของการเป็นผู้นำ นำเทรนด์นำกระแส นำเส้นทางใหม่ๆในการเข้าสู่ความรักก็เป็นไปได้ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามเขาอยากจะให้คุณมุ่งมั่น เชื่อใจตัวเองแล้วก็กล้าเผชิญหน้ากับชีวิตใหม่ ที่คุณอาจจะไม่รู้ว่าหลังจากนี้มันจะเป็นอะไร แต่ที่แน่ๆเมื่อคุณรู้จักตัวเอง รู้ใจตัวเอง ทุกสิ่งเป็นไปได้ค่ะ ขอให้เชื่อใจตัวเองนะ สำหรับคนกองนี้นะคะ จักรวาลเขาแค่นำทางคุณให้เข้าสู่ภายในและพร้อมจะเปลี่ยนแปลง เพื่อสิ่งที่คุณเลือกแล้วอย่างแท้จริง และเขาจะคอยเชียร์และให้กำลังใจคุณอยู่เสมอ รวมทั้งแม่หมอด้วยนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับใครที่เพิ่งรู้ใจตัวเองและปรารถนาจะก้าวเดินไปในเส้นทางของความรัก หากคุณต้องการดูดวงส่วนตัวหรือต้องการไกด์ไลน์ในคำแนะนำสามารถทักทายมาดูดวงส่วนตัวของคุณได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการ Subscribe Like Share ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ และทุกท่านที่สมัคร FC ให้แก่กันด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ